นี่ผาม่านเย็นสบายนะครับ บรรยากาศดีครับ นี่ ตอนแรกก็เอ้ยทำไมมันอยู่ใกล้จังเลย อันนี้อยู่โซนหน้าเลยนะครับ ส่วนมากรีสอร์ทสวยๆก็จะอยู่โซนหลังแต่ว่าตรงนี้ก็สวย ครับตรงข้ามกับตาขยาย เรามาเปิดตลาดช่วง สี่ห้าปีที่แล้วก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับตอนนี้ก็มีเยอะไปหมดเลยมีร้านกาแฟมีที่พัก มีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ตรงนี้เป็นครัว เย็นสบายนะครับ แล้วก็พักเสร็จแล้วตอนเช้าเรามารับประทานอาหารเช้าตรงนี้นะครับหรือว่ามี เมนูอาหารเยอะแยะไป นี่คุณลูก ไป นี่ที่พัก มีเย็นสบายหนึ่งถึง ถึงเจ็ดเมื่อคืนเราพักหลังที่เจ็ดนะครับ ก็ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ นี่เย็นสบายหนึ่ง นี่บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ เป็นคาเฟ่นะครับที่พักก็ขวามือไล่ไปเลย เย็นสบายหนึ่งเย็นสบายสอง เมื่อคืนเราพักนู่นท้ายสุดเลย เดี๋ยวไปดูกัน จะเข้ามาทางคาเฟ่เดี๋ยวเรารีวิวให้เห็นนะครับ ตรงนี้สวยครับ
ไปถ่ายตรงหน้าที่พักเราก่อนค่อยเข้า
ไป จะได้เห็น จุดนี้ใช้ได้เลยครับ แล้วก็ที่พักเป็นที่พักใหม่เพิ่ง เปิดกี่ปีนะถึงปีปีกว่าๆเองเนาะ
ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง นะครับตอนที่รอบแรกรอบ
เพิ่งครบ รอบหนึ่งปีนี่แหละ
แรกๆเรามาก็ยังไม่ ยังไม่มีนะครับ นี่สวยนี่เย็นสบายสาม นี่สวยดี น่าทำที่พักจังเลย ไปเด็กๆ ว้าว อากาศดีมากครับ สาม สี่ห้าหกเจ็ด โอ้เราหลัง ง่วงเหรอ ดูกันครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ โซนกาแฟกันครับ ไปลูก ไปคาเฟ่กัน ไปส่วนของโซนกาแฟกันครับ ที่นี่ตอนเย็นก็ ค้างคาวก็บินผ่านอยู่นะ นี่ โอ้ย คุณแม่พาคุณลูกเข้าคาเฟ่ก่อน อากาศดีมากครับหันมา
ถ่ายรูปนะ มาเร็ว ลูก ถ่ายกับแม่เร็ว เอาเอาไป เอารักกันรักกัน กันมาก
มาเลย
เอาจะถ่ายให้มา
แม่ไม่จะถ่ายคลิปด้วย ถ่ายรูปด้วย ไปเข้าไปข้างในกันครับ ไปเข้าไปร้านกาแฟ สบายใจคาเฟ่ครับตอนนี้ก็เป็นออฟฟิศด้วย เข้าไป อ๋อข้างใน ว้า
เรื่อง เอา
อากาศดีจังเลย
อะไรดี กินกาแฟไปด้วยก่อน แก้วที่หนึ่ง
นี่ก็เป็นออฟฟิศด้วยนะครับ
นั่งนั่งเย็นๆข้างในแป๊บหนึ่งเนาะ
ได้
เอาไปเนาะ เอา
คนขายก็หน้าตาดีมากเลยครับ
อ่ะ
มีเค้ก
ดีแล้ว อ่ะเอานมสดโอริโอหนึ่งค่ะโยไหมนะ
ว้าว นี่ด้านในของ โซนคาเฟ่ครับ เห็นมุมถ่ายรูปแล้ว
เอา อเมริกาโน่นะพ่อเอา ไปถ่ายรูปแค่แบบ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ไปเดินถ่ายรูปตรงนั้นนิดเดียวเองนะร้อนร้อนชิบหายเลย
ด้านในคาเฟ่ครับนี่ ชอบจังเลยโซน นะครับนอกจากเป็นที่พักก็เป็น คาเฟ่นะครับมีร้านอาหารด้วย ด้านใน ว้าว ดูครับ เป็นไงอากาศเย็นดีไหมครับ เย็นดีไหมครับ สั่งยังสั่งกาแฟยัง
หนูสั่งเป็นนมสดกุหลาบ
โอ้โหวิวตรงนี้สุดยอดเลย นี่
พ่อทำไมมันดูหรูหราเลย
เริ่มกิน บ่ายสี่โมง ไปบอกแม่ว่า
โอ้ท่านอน อ่า
พี่โชว์นั่งดีๆลูก อย่าทำแบบนั้นไม่น่ารักไปเลย
อ่าอย่าสบายอ่าน้องที่โอหันมา หันมาครับหนึ่งสองสามอู้สุดยอด
อะไรนะ
นั่นแหละหมุนไปหมุนมาเลย
พี่โชว์น่ารักจังเลย
หันมายิ้มหน่อยครับหันมายิ้ม